รีวิวผมจะลองใช้ตัวนี้อะในการผ่านโหมดทั้งหมดลองดูว่ามันผ่านได้กี่โหมดอย่างเจ้ากริสคาเมล่าแมนนั่นเองนะครับ ก็ ยอดวิวตอนนั้นอะอันนั้นที่ผมลงไปนะมันเยอะสุดเหลือเกินที่ผมอยากจะรับไหวถ้างั้นผมก็เลยจะแบบ ก็ถือว่า ถึงงั้นผมจะทำการแบบเดี๋ยวจะเล่นนะให้ดูเลยละกัน นะเงี้ยวโอเคโดยโหมดที่ผมจะเล่นดูก่อน จะเริ่มตั้งแต่ easy ไปก่อน ซึ่ง easy ผ่านได้อยู่แล้ว เดี๋ยวทำให้ผมจะตัด easy ออกไปเลยนะเพราะหมด easy เลยผมจะเอา normal hard แล้วก็ nightmare เลย อาจจะนะยาวนานไปหน่อยนะที่คลิป โอเคก็กด auto ไป และปั๊มและเอาหมดเออไปหนึ่งเออโอเคเสร็จแล้ว medium หรือหมดแบบนั้น หรือหมดกลาง เนื้อ medium หรือเนื้อระดับกลางวันนั่นแหละ จะแปลว่านั้น ด้วยเกมมือซื้อเจ้ากริส ซึ่งต้องให้มันเข้าต้องให้ศัตรูเข้าฐาน ซึ่งราคาของมันเท่า แต่ผมคิดนะเจ้าตัวนี้มันก็เหมาะเป็น mythic นิดนึง อู้เฮ้ยเฮ้ยมีเอฟเฟกต์ด้วย เฮ้ยอย่างนี้เลยชึบเห็นไหมเอฟเฟกต์ด้วยชึบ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  โอเค วางไปให้มันเข้าฐานไปก่อน พวก Skibidi Toilet ไอ้เจ้าพวก toilet toilet นะ ไปอุตุผมเรื่องเอาเจ้าซันต้าออก แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ โดยไม่ต้องห่วงอะไรมากหรอก เดี๋ยวผมก็จะพูดอย่างนั้น โดยที่ผมพูดเลยนะ โอเค แล้วก็อันสุดท้าย อันสุดท้ายไม่ท้ายใช่ แล้วผมจะวางเจ้ากริสนั่นเองนะครับ กริสอย่างนี้นะ ซึ่งผมเห็นมือแต่มือตัวเองไง ไอ้พวกนี้ปล่อยไปด้วยมั้งนะ เดี๋ยวฐานเท่าไหร่500ไอ้พวกนี้เท่าไหร่ แล้วไม่โอเค เดี๋ยวผมต้องเริ่มวางตรง ผมจะวางตรงนี้เลยกัน นะ โอเคไปหนึ่ง โอเคต่อเมื่อกี้ตกใจไปเลยตกใจพ่อตัวเอง โอเค ต่อยไปเจ้ากริสเลย ตัวนี้มันไม่ได้เก่งมาก ซึ่งตัวนี้มันเหมาะกับการเอาไว้ ตัวนี้มันตัวที่ตีเร็วเหมือนกันเนี่ย ไปหนึ่งครับ โอเคต่อครับ เมื่อกี้เหมือนว่าใจหายไปนิดนึง ปุ๊บเริ่มต้อง up แล้วมา up ไป มา ตัวนี้ขั้นนี้ up ไปเลย มันก็ยังไม่ตีเร็ว ซึ่งมันแนะนำเม็ดจิก่อนนะดูนะ ตัวนี้ไม่ค่อยแนะนำให้เอาไว้ต้นเกมนะ ผมแนะว่า ตัวนี้มันก็ยังเก่งเหมือนเดิมนะ ผมยกให้มันเก่งสุด วันนั้นแหละ ซึ่งผมก็จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะ เกมของมันก็ให้ damage ของมันนะใช้ได้ damage ต้นเกม นะตัวนี้ เหมาะกับการเป็นต้นเกมมาก แต่ก็โอเคยังรับมือไหวอยู่ ลองอัพเกรดไปอย่างนั้น แหละ ตอนนี้ก็เริ่มสถานการณ์เริ่มไม่ดีละ ไปนึง เอาเป็นเหมือนเดิม วันนั้น นั่นแหละอัปเกรดไปอันหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังไหว ไหวไหม ไหวอยู่ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่อัปเกรดไป ให้ตีให้เร็วขึ้น ไป เร็วขึ้นแต่ไปนึงครับเดี๋ยวผมอัดตัวก่อน โอเคมันเป็นเลย โอเคมันยากกว่าที่ผมคิดไว้อีก โอ้โหโอ้โหโอ้โหแต่มันก็เริ่มแจ่มขึ้นนะ เริ่มต้นเกมมันแหลกไปไหน โอเควันนั้นแหละซัดเข้าไป เลยเจ้า Plunger Cameraman เวอร์ชันกรีซ ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะกับ <laughs> โอ้ตัวนี้ไม่ค่อยเหมาะกับต้นเกมมากพูดจริง นี่เองเนี่ยช่วยทำให้มันดีๆกว่านี้นะ กูจ้างเองมาแพงนะให้ไม่ใช่ถูกๆนะ โอ้โห ข้อเสียรับได้ แถมอัปเกรดโคตรของโคตรจะแพงเลย จริงๆแล้วเนี่ยอัปเกรดแพงมากเจ้าตัวนี้ แต่ตอนนี้เกมผมแหลกมาก ไปหนึ่งครับ ไป อัปเกรดกริสไปด้วยคือผมจะเล่นภายใน3ครั้งนะครับดูกันก่อนแต่ครั้งที่3ผมจะทำกันเอาตัวมาเพิ่มช่วย เพราะไม่งั้นรู้เลยว่าต้องตาย ไม่ใช่ต้องตุย เลย ของผมต้องแตกแน่ งั้นทำไมผมรู้เหรอแค่นี้อันนี้แค่โหมด normal นะยังไม่ถึงกับโหมด hard หรอก นะครับ โอเคครับรู้เรื่องแพ้โอ้โห ผมแพ้ โอเคเครื่องนี้แต่ก็ต้องเอาทุกคนออกไปเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะไม่เอาไอ้ตัวนี้สองตัวไปลง แล้วตัว จะกรีสเลยมีนี่ไปก็พอแล้ว ว่านั่นแหละ ผมมาด่านที่เหมาะกับการเล่นหน่อย Toilet City โอเค ซึ่งผมพูดจริงนะก็เข้ามาถึงแล้วก็กดไปอีก เดี๋ยวผมเล่นในมือถือผมก็ต้องเก็บไปงี้ไว้ก่อน โอ้แพ้เลยโธ่ เอ้ยแพ้เลย วางนี้เลย มันนั่นแหละ ตอนที่ผมจะ วางกิสไว้ตรงนี้แหละคือแพ้เลยนะเมื่อกี้ตะกี้นะ วันนั่นแหละ ตะกี้แพ้เลยระยะ5นาทีผมใช้ normal เท่านั้นซึ่งมันยากตรงที่ผมเนี่ยไม่เอาตัวละครมาเพิ่มแต่ผมไม่โอ้เดี๋ยวมันโกงกัน โอ้หรือผมเอามาได้ไหม แต่ก็โกงจริง ดูซิมันจะผ่านได้ไหม เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ มันเป็นตัวที่สวยดี เพราะว่าคาตานะแม่งคาตานะสปีกเกอร์วูแมนยังโหดกว่าอีก ไม่ได้ว่าพูดเล่นนะ วันนั้น และ อัปเกรดใช่แล้วก็วางเจ้ากล่องซานต้าเจ้าซานต้าทีวีแมนตัวนี้ได้เงินเยอะที่สุดแล้วในเกมผมยกให้เลย ซึ่งถ้าเรียนดับใช่ไหมตัวที่ให้เงินเยอะสุดน้อยสุด น้อยสุดคือเจ้าตัวของนั้นมันจะเป็นตัวของฟักทองเจ้าฟักทองแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัว ประเภทไหนแต่เธอรู้ มันนั่นน่ะเป็นตัวที่ให้เงินน้อยสุดเลย ในเกม วันนั้นแหละ อยู่ที่500เหรียญต่อนั้น มันจะให้เงิน500เหรียญต่อ สูงสุดนะมันให้500เหรียญต่อเว็บแต่ตัวนี้มันอัพถูกมาก โอเควันนั้นแหละแล้วก็อัพเว็บไป นั่นแหละ ในวันนี้พอนะว่าผมจะโกรธไปหน่อย ต่อยไปต่อยไปต่อยไป รีบเร็วนะเจ้ากริสเอ้ย <laughs> ตอนนี้ตัวละครแทบจะหลุดเยอะมาก นี่เองทำอะไรของเองนี่รีบเร็วๆดิ ไม่ได้มีเวลาให้เล่นเองเล่นนะฮะ วันนั้นแหละ ต่อยไปต่อยไป ต่อยไปโอเคอัพเกรดไป อัพเกรดไปด้วย โดยที่ตรงนี้นะจะเน้นด่ะโอ้ยแบตเตอรี่น้อยมากตอนนี้ โอ้โหผมปล่อยมันให้หลุดมหาศาลมาก ต้องวางเพิ่มอีกแหละ โอ้จริงเป็นตัวที่ค่อนข้าง จะไม่กันสตามันไม่กันหลับตัวนี้ เป็นตัวที่ ตัวนี้มันจะ ดีมากถ้ามันคือผมดูนะมันจะดีมากถ้าเองนะกันหลับได้ ตอนนี้ตูจะตายเพราะเองนะเฮ้ยโอ้โหตัวนี้ตีช้ามาก ผมแนะนำให้เอาเจ้าคาตานะมายังดีกว่าไหมนี่ดูคาตานะมายังดีกว่าไหม โอ้ตัวนี้เลย โหต้องมาขายแล้วตูก็จะตายเพราะ โอ้ตอนนี้เกมแหลกมาก มันแหลกวะ แหลกทั้ง toilet แหลกทั้งนี้มันแหลกทั้ง toilet ตัวนี้อัพเกรดนะผมจะนับดูนะ 7,600 ยิงอัพเกรดก็ค่ะเป็น อัพเกรดไปเลย ไป โอเควางใจได้ระดับหนึ่งอยู่ ขั้นเนี่ย โอเคไป เดี๋ยวผมก็ต้องขายไอ้นี่ตัวนี้ด้วย ตัวคิดผิดละ ที่ขายมานะโอเคซึ่งคนที่ซึ่งเจ้ามะพร้าวให้ผมมานะ เจ้ามะพร้าวใครไม่รู้นะก็คือเพื่อนผมแหละที่ผม ซึ่งมันคือเพื่อนผม วันนั้น แล้วก็โดนสตันอีกแล้วตัวทางจริงเลย โอ้โหตัวพูดเร็วเกินอีก ไป วันนั้น อุ้ย ตอนนี้ปัจจุบันตอนที่แบตเตอรี่ผมนะ เพิ่มเปิดเหตุหมดไปเลย โอเค เอาวดโอเกมพัง มันไม่ได้ค้างไปหรอกไม่เพราะมันค้างเพราะเรื่อง ไฮเลทที่มันเยอะเกินสุดแทบ พูดจริงนะ คือเอา ขนาดว่าเอาสตาร์ลากว่าค้างหรือยังนะใช่ไหม ไปเลย โอเควันนั้น อัปเกรดไปเลยอัปเกรดไปอีก หน่อยละกันฮือ เอ้า นะโอ้โหแม่ง จริงนะวางผิดชีวิตเปลี่ยนเลย จะทำให้ จากง่ายกับเนี่ย นะผมต้องเน้นไอตัวนี้มันต้องเน้นหวักเยอะๆแหละมั้งเลย คือมันต้อง วันนั้น คือถ้ามันอัพขั้นกุยเขาอะไรมันตีเร็วจ้ะ มันตีเร็วมาก กำลังตีมา โอ้โหแล้วสตันรัวเลยมาก ต้องมาอัพอีกต้องมาอัพเจ้าพวกนี้อีก มันจะลำบาก แล้วนี่มันภาระของจริงเลย อัพไปอีก ไป ตุกก็ต้องวางตรงนี้อีก ไม่โอ้โหเล่นยากมาก คือผมต้องให้ตัวอื่นช่วย แล้วกันเพราะไม่งั้นผมตาย พูดจริง ผมแตกแน่ถ้าผม เพราะนอกจากมันไม่กันสตันนะมันไม่กันสตันทำให้มันเล่นยาก ไปสองเท่าเลย อันนี้ยังไม่ถึง ไปโอ้โหเกือบตุยแล้วไง ไม่สิตัวนั้นมันไม่ได้รู้เก่งมันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไปอัพเกรดไปเกะ ไปมา แบกโหเปลี่ยนสถานการณ์เลย เปลี่ยนสถานการณ์หน่อยเฮ้ย โอ้ย engineer ทำได้ดี วันนั้นแหละคือ engineer ตอนนี้ save เพื่อนไว้เลย save ตัวละครไว้ทั้งหมดหลายตัวเลย engineer ก็อยากเข้าร่วมนะเพื่อนมาครับแต่ฉันยังเอ้ยอีเว็บโอ้โหเว็บหายาก โอ้โหตอนนี้ได้เจอเว็บหายากแล้ว ที่ว่าโอกาสมันเจอน้อยมาก แต่ตอนนี้เกม lag ตัด ตอนนี้เกมโคตรจะ lag เลย แต่ก็ต้องรีบแต่ผมจะต้องอัพตัวนี้ เร็วเร็วเร็วดิข้ามเว็บเร็วเร็วโน้ตัวจะตายไม่ได้นะนี่มัน evil web เฮ้ยเฮ้ย no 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 โอ้โหไม่ได้ด้วยเพราะว่า เว็บ โอ้ยเร็วไอ้จะวางผิดอะไร ตอนนี้เกม lag ก่อนจนเล่นไม่ได้ไง เรียกว่าเจ้าโถส้วม แล้ว toilet โถส้วมทองคำ ไปขาย ต่อไปเอาอีก ตัวไหนถูกยิงวะ จะกำมันโอ้เจออีวิว โอ้จะกำมัน ฮะ เอามันว่ามันปล่อยสารเคมีได้ เฮ้ยแต่เมื่อมีซองอันนี้สบายขึ้นโอเคสบายสบาย โอเคยังชิวๆนะครับน้อง โอเคสามารถขายตัวนี้แหละโอเค ยากมาก คือตอนนี้ผมพูดเนี่ยผมแทบจะใจหายไปแล้วโอ้โหตอนนี้14 นาทีคือเรียกได้ว่าเดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาต่อกันนะครับโอเคเดี๋ยว ผม เล่นยากขนาดไหนคุณก็ดู ไม่ได้เล่นง่ายๆนะอันนี้ มันไม่ได้เล่นง่ายขนาดนั้น โอ้โห โอเคเริ่มเล่นง่ายละขายเองออกด้วย อันนี้จะเป็นอยู่นิดหนึ่ง ในระดับหนึ่ง มันไป โอเค เมื่อ6,002ตัวเขาก็เลยเริ่มสบาย แต่เล่นยากมากคือพูดจริงนะเป็นตัวที่ไม่เหมาะกับการเป็นต้นเกมมากคือผมต้องใช้ตัวอื่นเนี่ยซึ่งที่แล้วแหละ ว่าแค่นี้มันก็จะยากโอเค เดี๋ยวแม่ผมพูด โอเคแม่ผมเรียก โอเคก็อัปเดตตัว โอ้โหยากจัด ไป เห็นว่าโอ้โหแค่นี้สตาร์ทแค่นี้ก็คือความชิบหายละ โอเคซึ่งผมจะทำคลิปแค่นี้ก็พอละรู้เลยว่าถึงมันจะผ่าน hard ได้แต่ ผมน่าจะสิผมน่าตุยภายในเว็บ ไม่ ไปอัปเกรดไปอัปเกรด ตัวนี้ด้วย ไป ผมต้องเน้นตัวนี้เยอะ เฮ้ยตัวนี้อัพเว็บ ตัวนี้ มันขั้นน้อยจริงแหละแต่ข้อเสียของมันคือขั้นน้อยของมันนั่นแหละ ความขั้น การอัพของมันมันน้อยแต่ เหมือนมันจะดีแต่ที่ไหนได้มันยังไม่ตัวอันที่ใช้ มันนะโอ้โหเห็นไหมแต่มันไม่ใช่ AOE ด้วยนะไอ้ตัวนี้ พูดจริงมันสู้ยากมันสู้ยากยาก ผมขอแค่ทำแค่นี้ผมรู้อยู่มันจะผ่านได้ไหมได้ไม่ใช่ผ่าน hard ได้เนี่ยนั่นนะแต่มันจะผ่านโหมดนี้ไม่ได้เลย จะเอาไว้แค่นี้กัน ก่อนเพราะผมรู้เลยว่าสตาร์กลับยังไงล่ะเพราะแค่น้องมาผมก็ยังแพ้ไปแล้วก็ต่อยไปเรื่อยๆมีเสียงต่อยโอ้ตอนนี้เกมแหลกมาก โอ้โห โอเค โอ้โห ตูม นั่นก็เป็นแถบเลย โอ้โห ซึ่งตัวนั้นตัวเงินไม่ต้องขายก็ได้ โอเคไป จะกลับไป มันเกได้ละ โอเคไปอัพเกรดไปด้วย แม็กซ์จะกำเร็วแต่ใช้เวลา11 นาที โอเคก็ เดี๋ยว กันเปิด โอเคก็ตามมาตรงนี้แหละผมรู้สตาร์กับตัวนี้เลยแหละว่าถ้าผมเอาไปเล่นมันจะยากไหม ซึ่งมาซื้อหนึ่งกล่องก่อนก็พอละ ซึ่งเจ้ามะพร้าวนะตัวนี้มันดีอยู่แหละแต่ข้อเสียของมันนี้ เปิดไป ตุ๊บได้ฟาร์มมา นิดนึง ดีนิดนึงพูดจริง ตัวนี้เอาไว้สำหรับผู้เล่นใหม่แหละ อวกาศ แค่นี้ไม่รู้จะเอาตัวไหนให้ละเองเอาไปเลย พอดีผมมีเยอะอันนี้ตัวนี้กริสอันนี้ไม่ต้องคาดหวังมากแต่ผมคาดหวังเจ้าทีวี ก็อยากคาดหวังอยู่นะถ้าได้กิสผมก็เอาไปให้คนอื่น เจอทีวีแมน แต่เจอลาทีวีแมนมาตรงนี้ แต่จริงๆแล้วไม่ต้องออกมาก็ได้มันค่อนข้างจะไม่มัน พูดจริงนะ มันอ่อนแอกว่ามันเท่ากับทีวีแมนปกติเลยแค่ แบบมันแค่เพิ่มระยะแค่นั้นเลย แค่เพิ่มเลยมันแค่เพิ่มระยะให้ดู status นะเดี๋ยวไปนั้นเดี๋ยวผมกลับช่างมันแล้วกัน damage แค่101ระยะคือมันตีเร็วจริงแหละแต่ขอบอกเลย มันก็ไม่ได้ถึงมากหรอก ก็เอาตัวนี้ไปลงยาถ้าเอาดีกว่า ว่านั่นแหละก็เอาไว้แค่นี้กันครับคลิปเนี้ยผมพูดจริงผมเหนื่อยมากคือตอนนี้นะผมแพ้จะคือผมก็ ทีก็เอาไว้แค่นี้ครับบ๊ายบาย